อ่ะนอนลงดีๆลุงนอนลงนอนลงว้าวสวยจังเลยท่านี้โอ้โหอ่ะนอนลงลูกนอนลงนอนลงโอ้โหหาหมองหมุนหัวโอ้บ่มีหมอนหมุนหัวโอ้เนาะเอ้ยเออยับมาอีกก้อนว่าสันสวัสดีค่ะเฮ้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 วังหันอีหลาคือนอนอยู่บัดแม่ย่างมากคือตื่นไว้เทว่าสิมาจอบทายคนนอนอยู่นี่แหมโอ้ยผุ่นผู้บ่าวเขาพากันนอนล่ะผุ่นผู้บ่าวเลิศผู้บ่าวเลิบผุ่นเขานอนหยอกกันล่ะสาวปีบ่หูนอนเว้นนอนเล่นซื่อๆสาวอุ่มสิลักยอดใหม่เขาละพุ่นพุ่นสาวอุ่มสิลักหนอใหม่ละพุ่นเฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วเลิศเลิศเลิศลูกทำไมเลิศเลิศลูกทำไมเลิศโดนสนได้เลิศเอ้ยลูกลูกเอ้ยขี้ตุ่มตุ่มร้อยวีเลยวะเฮ้ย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 หยอเบิ่งค่ะเบิ่งลูกสาวห้อยลูกสาวนอนนอนขี้ดินอันนี้เลยนี่เป็นหลุมเลยเดเดนเตเล่นเตย่านอ้วนย่านหุ่นบ่สวยแหนมตุ้มแหนมตุ่มแหนมตุ่มแหนมตุ่มตุ่มหลุมตุ่มหอบดินยะเออเออคือหอบดินไว้แท้มัมมัมมัมบ่นอนเว้นบ่มื้อนี้บรรยากาศดีแท้เด้ลมพัดว่อยว่อยเสียงฟ้าฮ้องครึมครึมอยู่คิดว่าฝนต้องมาตอนเย็นแน่ๆเลยค่ะถ้าไม่มาช่วงบ่ายสามบ่ายสี่นี้นะคะมาดีๆบ่ว่าดอกอย่ามีลมมีฟ้ามาเด้อแล้วกันนะคะพุ่นว่าอย่ามีลมเสียงลมมาแล้วดูบรรยากาศนะคะมืดครึ้มเลยค่ะนนไม่รู้ว่าฝั่งไหนจะมาก่อนนะคะนี่เสียงสันไทยดีดไหม โอ้ มือแรงบอลอยู่คักๆล่ะนี่ตกแต่แต่ล่ะนี่ จักสิตกแห้งตกคอยล่ะเด้อจักสินอนมวนบ่ดอกค่ะมือแรงนี่ย่านย่าน ระแวงนะคะระแวงกลัวลมมา เป็นลมมานี่โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ อยู่ไม่ได้แน่ๆถ้าเป็นลม เฮ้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  ยกยก คุณกระปองงองแล้วย่านกันได้ลืน <laughs> เล่นไปเล่นมาหลับแล้ว
ที่ข้าสอนมาดี
<laughs> อุ่มไม่อุ่มบนจุงบนจุงอ่ะบนเฉยๆบนเฉยๆบนเฉยๆเออบนเฉยๆเออเออเออ แม่ไพ่ว่าออเดอร์มาอีหล่าลูกเลยว่ะ <laughs> เออเนาะ เอาเลยเลิบโอ้ยเลิศเอาโลดเลิศตัวเนี่ยยกขามันขึ้น ยกขามันขึ้นเลิศ เออน่ะ เออน่ะ โอ้ เตียงผู้สาวก็นอนตด นอนแล้วค่ะนอนแล้วบรรยากาศดีนะคะ สาวสวยนอนแล้ว ร่มเย็นดีพุ่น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  ใส่กันอีกแล้วข้างหลังก็ได้ เผือบ่ได้
มาค่ะ กล้วยเหลือสองร้อยสามสิบห้าหวี หญ้าเหลือสองร้อยโอ้ยหนึ่งร้อยสามสิบหกมาเลยจ้า
เลิศกับสินอนคือกันแล้วเอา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  เอา เอา นอนแล้วสามราย โรงเรียนกินนอนนะคะโรงเรียนกินนอนจริงๆด้วย โอ้มื้อนี้สาวปีเฮาอารมณ์ดีเนาะ บรรยากาศดีเด้เนาะพุ่นพุ่นเอาละ ถ้านอนหมดนี่คงจะดูสวยงามนะคะ เฮ้ยเฮ้ยอืดเอาเอาเอาอืดลุกได้บ่ เออ เออ ไอ้ยาห้ามนอนเลิบว่า เลิบว่าห้ามนอนนี่ เอาแล้วเอา ไอ้เจ๋อวุดหลับพร้อมกันเลย อืม อืม คักเนาะหมู่เจ้า กินแล้วก็นอน หลับแล้วบัดนี้เอ้า หลับตามเลย ฮึบฮึบ นอนลงหวะ นอนลง นอนลงดีๆนอนลงนอนลง นอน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  นอนเลยนอน หลับลง หลับลงหลับลง เออหลับลงหลับลง ไอ้หลับลงไปหลับลงไป หลับลงเลย หลับลงหลับลง เออนอนลงนอนลง เออสั่นตัว หลับเลย เออ สิโผองลง วันนี้อ้วนอ้วนอ้วนสายกินนะฮะ อ้วนบอกมาแต่แม่มากินน้ำกันแต่แม่พักกันนอนเฮ็ดหยัง คือพากันนอนแหน่นอนอนเด่นดีแต่นอ หลับแล้วหลับบ่หลับบ่ หลับบ่โอ้หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว หลับหลับหลับตาหลับตา หลับตาหลับตา หลับตาหลับตา โอ้ย เนาะ แล้วเป็นหยังล่ะ ฮะมันเป็นจังได หอบดินแล้วหอบดินแล้ว <laughs> หอบดินแล้ว <laughs> หอบแล้ว <laughs> หยุด อ่ะนอนดีๆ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  เอ้ยโวยวายเร็ว ก็นอนตัวล่ะผู้ใดว่าหยังล่ะอยากนอนก็นอนในเขาว่ะ อ่า โวยวายระบาดนี่ นั่น พี่ก็เลยลุก เนาะ อ่ะนอนลงดีๆลุงนอนลงนอนลงว้าวสวยจังเลยท่านี้โอ้โห อ่ะนอนลงลูกนอนลงนอนลง นอนลงนอนลง หลับเลยหลับเลย เออเฮ้ยเฮ้ยตลอดตลอดก่อน คนเหงาคนเหงา ขวดจนว่าเป็นหลุมบ่ละนี่ <laughs> นอนดินคัก อย่างสินอนพิงเสาตีฮะ โอ้สินอนพิงเสาโอ้หาหมองหมุนหัว โอ้บ่มีหมอนหมุนหัว โอ้เนาะ เอ้ย เออยับมาอีกก้อนว่าสัน นี่ หลับเลยลูกหลับเลยเอ ในรอบสามปีสาวปีจะนอนกลางวันนะคะเบ้ย ตัวกวน ตัวเออ ยายไพ่ ลูกชายเจ้า เต็มหัวข่อยเลย เอ้ยเนาะ หลับแล้วหลับแล้ว หลับแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะนอนบะนอนบะ เออแล้วมีผู้ใดเข้าว่าก็นอนไปบะ เออ หลับลงบะ หลับลง คือบ่อยากให้หมู่นอนคือเจ้าของบ่มาโรงเรียนเจ้าของสินอนผู้เดียวหมู่ห้ามนอน โอ้หลับอีหลีเลย เดี๋ยวให้สาวปีนนอนก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ โอ้